ผู้เชี่ยวชาญเผยสามเมนูอาหารเช้าที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง อาหารเช้าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ โรคความดันโลหิตสูงเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตทั่วโลก และสหราชอาณาจักรเป็นภาคที่มีปัญหาเกิดมากที่สุด การควบคุมความดันโลหิต ให้อยู่ในระดับปกติเป็นสิ่งสำคัญและอาหารเช้าสามารถช่วยให้คุณได้รับประโยชน์มากมาย เกลือและการเพิ่มโพแทสเซียม เกลือหรือโซเดียมเป็นหนึ่งในตัวการที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น การลดเกลือได้ช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมออกมาแต่การเพิ่มโพแทสเซียมในอาหารก็เป็นทางเลือกที่ดีอาหารที่อุดมโพแทสเซียมมีความสำคัญในการควบคุมความดันโลหิต สาม เมนูอาหารเช้าที่อุดมโพแทสเซียม อะโวคาโด อะโวคาโดครึ่งลูกก็ให้โพแทสเซียม สามร้อยหกสิบสี่ มิลลิกรัม โยเกิร์ตธรรมชาติ โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้ากรัม ให้โพแทสเซียมถึง สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม น้ำส้มคั้นสด น้ำส้มคั้นสดหนึ่งแก้ว สามารถให้โพแทสเซียมสูงถึง สี่ร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัม การทานอาหารเช้าที่อุดมโพแทสเซียมสามารถช่วยลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง อ่านข่าวเต็มเนื้อหา ผู้เชี่ยวชาญเผยสามเมนูอาหารเช้าทานแล้ว ลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงหาซื้อง่าย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สเปเชียล ขีด สตอรี่ สแลช นิว เก้า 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 สาม ห้า สอง หนึ่ง question mark am source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ food click ติดตามข่าวล่าสุดทุกวัน เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช question mark am source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ footer underscore click